อันนี้ผมได้มาทำคลอดวัวนะครับ สดๆร้อนๆเลยครับ เหงื่อเต็มตัวเลยครับ ดูสภาพ นี่ครับอาจจะดูสกปรกหน่อยนะครับแต่ เป็นนาทีชีวิตนะครับผมจะให้ดูลูกวัว นี่ครับ หมอเหนื่อยครับนี่เป็นลูกของ แองกัสนะครับที่ผมได้ใส่ไว้เมื่อตอนปีที่แล้ว วันนี้ได้ออกมาดูโลกนะครับเป็นเป็นแองกัสที่ว่าใหญ่มาก จนต้องมาช่วยดึง เพราะว่า ติด เชิงกรานครับ หมอคนเดียวครับแต่ก็เอาออกมาได้ก็ดีใจมากครับเนี่ย เป็นนาทีชีวิตนะครับถ้าไม่ช่วยก็แย่ครับเพราะว่า น้ำคร่ำแตกไปประมาณ นานแล้ว ออกมาแล้วครับทั้งแม่ทั้งลูก โอเคครับแข็งแรงดีแต่หมอไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> ยินดีด้วยนะครับตัวตัวแองกัสตัวนี้เป็น ตัวเมียครับ นี่ครับ พ่อเขาชื่อบิ๊กแบ็คครับ อาจจะเป็นแบงกัสครับ แม่เขาก็ใจดีจับได้ โอเค แม่ก็ไม่ค่อยเหนื่อยลูกวัวก็หายใจได้ปกติ แต่หมอหายใจไม่ได้ปกติ
หมอหายใจไม่ทัน
<laughs> หมอหายใจไม่ทัน โอเคครับ ยินดีด้วยกับเจ้าของนะครับนี่ครับ ลูกวัวแข็งแรงดีเดี๋ยวประมาณอีกยี่สิบ สิบถึงยี่สิบนาทีเขาจะลุก เพื่อที่จะหานม กำหนดคลอดก็วันที่สี่นะครับแต่นี่คือคลอดก่อนกำหนดนะครับ ก็ถือว่าตัวใหญ่เกินไปก็เลยคลอดเร็ว ตัวใหญ่มาก เหนื่อยหน่อยครับแต่ก็
I beg, I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it
น่ารักมากเลยครับ เนี่ยแค่ลืมตามาก็หลงรักเลยครับ เจ้าของแทบจะ
ต้องนอนแล้ววันเนี้ยนอนเฝ้าวัวแล้ว
reach the ground.